ด่วน ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกทักษิณ 8 ปี เจ้าตัวน้อมรับคำสั่งทุกคดี หลังจากเดินทางไปยังศาลฎีกาล่าสุดมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกทักษิณ ชินวัตร 8 ปี เจ้าตัวน้อมรับคำสั่งทุกคดี คุมตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพ วันที่ 22 สิงหาคม 2566 กรณีนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางถึงประเทศไทย ลงเครื่องที่ท่าอากาศยานดอนเมือง จากนั้นได้เดินทางไปยังศาลฎีกา สนามหลวง แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในช่วงเวลาประมาณ 10:20 น.โดยนายทักษิณนั่งมาในรถตู้ มีสัญลักษณ์ตราโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และเข้าทางประตู 2 ฝั่งสนามหลวง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวด ล่าสุด เปิดคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินจำคุก 8 ปีทักษิณ ชินวัตร จากนั้นจะให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวอดีตนายกรัฐมนตรีไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และตรวจร่างกายที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตามขั้นตอน สำหรับคดีที่นายทักษิณ ชินวัตรต้องรับโทษตอนนี้มีทั้งสิ้น 3 คดี 1. คดีทุจริตปล่อยกู้ เอ็กซิมแบงก์ ตัดสินเป็นคดีแรกเมื่อ 23 เมษายน 2562 เป็นคดีหมายเลขแดงที่ อม 4/2551 ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 3 ปี 2. คดีหวยบนดินตัดสินเป็นคดีที่ 2 เมื่อ 6 มิถุนายน 2562 เป็นคดีหมายเลขแดงที่ อม 10/2552 ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 2 ปี ไม่ได้ขอให้นับโทษต่อจากคดี เอ็กซิมแบงก์ 3. คดีแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ป ตัดสินเป็นคดีที่ 3 เมื่อ 30 กรกฎาคม 2563 เป็นคดีหมายเลขแดงที่ อม 5/2551 ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 5 ปี และให้นับโทษต่อจากคดี เอ็กซิมแบงก์ คดีที่ 1 และหวยบนดินคดีที่ 2 เนื่องจากคดีหวยบนดินไม่ได้มีการให้นับโทษต่อจากคดีเอ็กซิมแบงก์ คดีเอ็กซิมแบงก์กับหวย บนดินจึงจะนับโทษซ้อนกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 22 ที่บัญญัติให้โทษจำคุกเริ่มตั้งแต่วันนี้ ที่มีคำพิพากษา ซึ่งวันที่นายทักษิณ ชินวัตรกลับประเทศไทยวันนี้ ศาลจะออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุด หรือหมายเลขแดงให้เริ่มนับโทษจำคุกในคดีเอ็กซิมแบงก์และหวยบนดิน ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป พร้อมกันทั้ง2คดีเลย ส่วนคดีชินคอร์ป ศาลฎีกาจะออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดหรือหมายแดงให้เริ่มนับโทษจำคุกหลังจากที่รับโทษในคดีเอ็กซิมแบงก์และคดีหวยบนดินเสร็จสิ้นแล้ว รวมแล้วจำคุก3คดีเป็นระยะเวลา8ปี โดยคดีที่1กับ2นับโทษซ้อนกัน ส่วนคดีที่3รอนับต่อหลังจากรับคดี1และ2เสร็จสิ้นแล้ว โดยอัยการธนกิจ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดอธิบายไว้ว่า หากบวกรวมโทษทั้ง3คดีแม้จะรวมกันได้10ปี 3 บวก 2 บวก 5 แต่นายทักษิณจะติดจริงเพียง8ปี คือติด3ปีแรกใน2คดีแรกก่อน 3ปีและ2ปีนับซ้อนกัน ค่อยมาเริ่มนับโทษในคดีที่3 5ปี ด้านพันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับการสน.ชนะสงครามเดินทางมาดูความเรียบร้อยที่บริเวณหน้าศาลซึ่งได้กำหนดพื้นที่ให้สื่อมวลชนที่มารอทำข่าวบริเวณริมฟุตบาทริมรั้วศาลฎีกาและเมื่อขบวนรถของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังศาลฎีกาจะมีการขยายพื้นที่ของสื่อมวลชนออกไปบนถนนราชดำเนินในฝั่งขาเข้าประมาณ3เลนเพื่ออำนวยความสะดวกให้สื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้ตั้งแต่เลี้ยวเข้ามายังถนนราชดำเนินรวมถึงยังได้มีการกั้นพื้นที่ให้กลุ่มพี่น้องคนเสื้อแดงที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนายทักษิณ โดยรถขบวนของนายทักษิณจะออกในประตู 3 เพื่อเดินทางไปยังเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพมหานคร